ไม่มีลิมิตไม่เพียงใช่ไหม
วันนี้มาด่านเวียงจันทน์สปป.ลาวนะครับ ด่านท่านาแล้งสปป.ลาวครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราครับ บันทึกไว้ ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยมาที่นี่ ไม่ใช่ครั้งหนึ่ง14ครั้ง14ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งเคยมานะครับไม่ใช่14ครั้งนะครับ เสียงบอกก็จะดังนะไม่ได้ฉีดยา ไอ้กันพ่นสนิมมัน ก็เลยดังไม่ได้ฉีดเลย แต่ละด่านก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใหญ่ผมสองคันนี้ วิ่งช้าจังเลย นี่เป็นฝั่งเข้านะครับ ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งขาออกนะครับ ขาออกลาว อันนี้ฝั่งเข้าหน้าด่าน เข้าหน้าด่านลาว โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วผมจะแซงมาสองคันนี้ละ ช้ามากเลย เดี๋ยวรอลูกขึ้นนี้ลูกนี้ก่อน แซงแน่ โอ้ยพี่ ฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายเป็นขาออก นี่เป็นขาเข้า แซงเหลือเกินอยากแซงเหลือเกิน เดี๋ยวไปรอหน้าด่านเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวครับ นี่ก็จะเป็นหน้าด่านนะครับหน้าด่านลาว ฝั่งขาเข้านะครับ ขาเข้าลาวนะครับ เป็นด่านเหมือนด่านตม.นี่นะครับ เหมือน ถ้าเราอะไรอ่ะ เราแบบมา ท่องเที่ยว เราก็จะไปอีกหน้าด่านอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งลาว ก็จะเดินไปปั๊มพาสปอร์ตนี่แหละแต่อันนี้เราเป็น รถใหญ่ไงเราก็ต้องปั๊มพาสปอร์ตรถไง เนี่ยพาสปอร์ตรถ เห็นป่ะ พาสปอร์ตรถ นี่ เป็นที่ลานจอดรถนะครับ รอเอกสารนะครับ ถึงจะข้ามได้ แต่ดีหน่อยนะตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นโซนนะครับ โซนตู้คอนเทนเนอร์ก็โซนตู้คอนเทนเนอร์โซนรถน้ำมันก็รถน้ำมัน โซน พวกวัวพวกควายอะไรเงี้ย เขาก็จะ แบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะ นี่เป็นโซนรถตู้คอนเทนเนอร์รถท่าใบ อะไรเงี้ย รถตู้ ท่าใบ วัวควาย เขาจะแยกนะครับ ด่านเวียงจันทร์ เสร็จแล้ว ถั่วนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนน้ำมันนะครับ น้ำมัน โซนน้ำมันก็จะเป็นบริษัทใครบริษัทมัน บริษัท ใครบริษัทมันครับ เพชรอยู่ฝั่งนี้ เพชรซิ่งอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งขวามือครับ แล้วเขาก็มาต้อนรับเราอีกแล้วครับโน่นครับ หิ้วของมารอแล้ว ถึงปุ๊บก็หิ้วของมาปั๊บ มันรู้อ่ะ มันรู้กันอ่ะ ใครได้ของมา โอเค <laughs> จบครับแค่นี้นะครับ